สวัสดีทุกคน สำหรับวันนี้นะจ๊ะ เราจะมารีวิวชาพีชแบบKruMejiกัน ชาพีชคืออะไรสำหรับท่านอื่นไม่รู้ อาจจะเป็นการนำชา ไม่ใช่สิ ชามา ชงใส่พีชสด แล้วก็ shake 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 บี้อย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นชากับไซรัปสำหรับเราก็คือเป็นแบบนี้นะ ก็คือใส่ไซรัปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่พี่ๆน้องๆชอบกินกันมากเลยก็คือ เป็นชาที่ หอมแล้วก็มันจะไม่กลิ่นพีชรุนแรง ก็เลยเดาเอาว่าการที่ชาที่เวลามันแบบเป็นสำเร็จอะแล้วมันอยู่ตามร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยที่จะกินเข้าไปแล้วมันจะกลิ่นแรงเนื่องจากว่าคงจะเป็นเพราะว่าตัวกลิ่นที่เขาใส่สังเคราะห์อะมันแอดเข้ามามากไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลย จะขอมา บอกส่วนผสมกันนิดนึงสำหรับชาพีชของKruMejiนะคะ จะใช้ชาซีลอนยี่ห้อหนึ่ง จะเป็นพวก afternoon tea หรือว่า morning tea ก็ได้นะ ก็จะอยู่ที่ อัตราส่วนประมาณ 2 ลิตร ต่อชาประมาณ 4 ซอง ซึ่งตัวนี้แหละที่จะทำให้ชาของเราอะหอมหรือไม่หอมกลิ่นชาอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็กลับมาวิธีการชงค่ะ ไม่ยาก แต่ละยี่ห้อหรือแต่ละชนิดบางทีไม่เหมือนกันนะ เช่นชาชนิดนี้เขาบอกว่าให้ ใส่ตัวชาเนี่ยแช่ลงไปในน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาที ถ้าเขาบอกอย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างนั้น ถ้าเราแช่น้อยไปชาก็จะอ่อนเกินไป แต่ถ้าเราแช่มากไป เขาบอกว่าเคยอ่านสารานุกรมชาหรือว่าเวลาดู YouTube เนี่ยแหละเขาก็จะบอกว่า มันจะมีสาร เอาจำชื่อไม่ได้แต่แล้ว สารอะไรเนาะโอ้อยู่ดีๆก็จำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเขาจะมีสารตัวเนี้ยอยู่ แล้วมันจะมีความขมแล้วก็ คาเฟอีนมีอยู่แล้วเนาะ แต่สารตัวเนี้ย มันจะมีมากเกินไปที่มันเข้ามาเนี่ยที่ไม่ใช่คาเฟอีน เดี๋ยวขอไปหา อยู่ดีก็จำไม่ได้ ค่ะ แล้วก็ต้มชาเสร็จแล้ว ใส่ ไซรัปพีชใส่น้ำตาล แล้วก็มีพวกของจำพวก acid ค่ะ ที่พวกที่ทำให้รสเปรี้ยวอะใส่เข้าไป อย่างเช่นพวกน้ำเลมอน น้ำมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไป มันก็จะทำให้ตัวชาของเราอะมันมีรสเปรี้ยวขึ้นมาด้วย มันก็จะรู้สึกว่าแบบกินแล้วมันสดชื่น ในขณะเดียวกันแต่ถ้าบางร้านบางคนบอกว่าเอ้ยมันหวานอย่างเดียวเลย ก็แสดงว่าเขาใส่แค่ไซรัปไม่ได้ใส่ตัวที่ทำให้เปรี้ยวนั่นเอง นะจ๊ะ อ่ะต่อไป ชาพีชของKruMeji จะมี ตัวนี้ผสมด้วยก็คือ เราจะให้ลูกค้าได้รับประทานเนื้อพีชด้วย เพราะว่าเราอยากให้แบบ feeling มันได้อะ เสียงไม่ค่อยปกตินะเพราะว่าเริ่มดึกแล้วเจ็บคอ นะคะ นี่โชคดีมากนะที่เดี๋ยวนี้แบบ ภูมิแพ้ลดลง ถามว่าทำไมถึงลดลงก็เครียดน้อยลงนะคะ ถ้าช่วงไหนประสาทมากก็จะแบบ ภูมิแพ้กลับมา นี่เมื่อเช้าน้องนิวทักว่าทำไมมือไม่บวมแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อ ช่วงนี้ไม่ได้กินสเตียรอยด์ไม่ได้ฉีดด้วยก็เลยเป็นผู้เป็นคนปกติ เนื่องจากภูมิแพ้ไม่ค่อยกำเริบรุนแรง แต่จะเล่าเพราะว่าเป็นคนที่แบบตอนเช้าอ่ะ ภูมิแพ้มันจะชอบมาใช่ไหมใครเป็นบ้าง มันจะแบบรุนแรงเนาะแล้วก็เป็นทุกเช้าก็จะรู้สึกแบบมีน้ำมูกยังรู้สึกแบบไอแล้ววันหนึ่งไปกายภาพบำบัดคอไปถึงคอ จังหวะที่ผ่านจุดคัดกรองแบบไอแคกขึ้นมา โอ้โหเท่านั้นแหละ คนหันมามองเต็มเลยขนาดโอ้โหโอ้คือแบบเปล่าค่ะคือมันแบบว่ามันยังไม่อยู่ตัวคือแบบมันยังเช้าอยู่อะไรอย่างนี้เพิ่งตื่นแบบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รีบไปเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบ อุณหภูมิร่างกายยังแบบ ต่ำอยู่ยังหนาวๆเนี่ย อย่างตอนเนี้ยเสียงเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่ได้กินน้ำ <coughs> เนี่ยแล้วมันก็จะแน่นจมูกเนาะ ค่ะเราก็จะใช้เราจะไม่ใช้มือสัมผัสเลยนะ แต่จะบอกว่าเวลาทุกครั้งก่อนที่KruMejiจะทำกับข้าวหรือว่าจะทำพวกเครื่องดื่มเนี้ยค่ะ จะล้างมือล้างถึงข้อศอกเลยนะ ก่อนทุกครั้ง นะคะฟอกประมาณ2นาทีอะเพื่อให้รู้สึกว่าแบบมือเราสะอาดเพราะเราก็เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันแบบสะอาดสะอาดเนาะ มาละเสียงเริ่มมาละ ในจมูกแล้ว ช่างมัน เราจะมาทำชาพีชต่อไป สำหรับอัตราส่วนที่ทำในแต่ละครั้งนะคะจะทำอยู่ที่ประมาณ กี่ครั้งวะ30 ขวดนะถ้า2 ลิตรจะได้ประมาณ10 ขวดอันนี้อะไร อันนี้เป็นรสชาติที่แบบทุกคนชื่นชอบนะ พยายามแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แบบว่าช่วยชิมช่วยซื้อเนาะเพราะว่าตอนที่ทำครั้งแรกอะเป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรจะไม่ค่อยแบบ จำสูตรอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไป อันนี้ดีอันนั้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกอย่างวันนี้อย่างตอนแรกๆเนี่ยนะมีกินแล้วแบบอุ๊ยอันนี้มันจางไปอันนี้หวานไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ส่วนน้ำตาลที่เราใช้นะคะจะเป็นน้ำตาลมิตรผล light sugar น้ำตาลมิตรผล light sugar อันนี้สังเกตว่าไม่ใส่แว่นเนาะเพราะว่า เวลาใส่แว่นอะเราถ่ายแบบเนี้ยมันสะท้อน เราเป็นยูทูบเบอร์สมัครเล่น ยังสมัครเล่นอยู่ นะคะอันนี้จะให้2ชิ้นเพราะว่ามันชิ้นเล็กเนาะ ราคาจำหน่ายของKruMejiถ้าทำขายเราจะขายอยู่ที่ขวดละอุ๊ย หล่นนะเอาอันใหม่ก็ได้อะ <laughs> อันนี้อันที่หล่นไปไหนคะ หล่นไปฝา แต่ก็นั่นแหละ มันเกินแล้วก็ใส่อันไหนไม่ได้แล้วอะ พอเนาะ หรือว่าไง ใส่ดีไหมอะ ไม่ใส่เนาะ มันหล่นแหละ กินได้ แต่ว่าทำไมหล่นใส่ฝาใช่ไหม เพราะว่าเอาฝามาวางหงายไว้รอเตรียมที่จะปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนเวลา กรอกนะ เวลากรอกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ประเด็นคือเนี่ย พอไม่ใส่แว่นก็จะอย่างเงี้ย จะรู้สึกแบบอึดอัดอึดอัดตา เราก็จะใส่ นี่นะ เนี่ยฮะ เวลากรอกนะคะ ระวังนิดนึง เราก็ตัดสินใจฟึบไปเร็วๆ อย่าบัวลีลา เราจะมีจุดที่เราบังคับไว้ประมาณ 200 ml เนี่ย เดี๋ยวเป๊ะ อันนี้มันเล็กไปไหมอะเล็กไหมอะ ตัดใส่เองไหม ใส่เยอะ คืนกำไรลูกค้า เดี๋ยวจะ จริงๆอะไม่ใส่ก็ได้ลูกค้าก็กินแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ อยากให้กิน เนื้อพีชด้วย ไม่มีชิ้นที่เหมาะสมเลยอะทำไงดีหรอ ก็เอาชิ้นใหญ่ซะเลยนี่ จะบอกว่า สิ่งที่ทำอะไม่ค่อยได้คิดถึงกำไรเท่าไหร่หรอกก็ไม่ขาดทุนก็พอแล้ว เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกนะถ้าสำหรับเด็กๆแบบค้าขายนะลูก ค้าขายเนาะ เราจะเจ๊งไม่ได้นะคะ อันนี้ใส่แล้วกันเพราะว่ามันเล็กอะ ใส่ไปใส่มาได้ใส่ทุกอันแหละดูทรงแล้วเนี่ย มีอันไหนเล็กอีกอ่ะ โอ้ โอเค ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพไงเขาจะแบบว่าตัดใช่ไหมแล้วมันก็จะเห็นแบบขั้นตอนการทำอย่างนี้ใช่ป่ะ เฮ้ทำไม่เป็น เอาแค่ตอนนี้ไปแล้วกันแล้วก็ฟังเราเมามอยเนาะ เขินอะ เราจะเป็นทางการต่อเมื่อเราอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ <gasps> แบบว่ามี present มีต้องพูดอะไรที่เป็นทางการก็จะแบบว่าสวมองค์ แบบว่าให้องค์ลงนิดนึงอย่างนี้ ถ้าแบบให้เด็กๆเห็นเราก็ไม่อยากเครียดป่ะแต่บางทีอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิด <laughs> ผีปอบมากฉัน อันนี้ เสียงอะไรก็คือเสียงเทชาเนี่ยค่ะ เทใส่เหยือก เพราะว่าจริงๆมันอยู่ในหม้อ นะคะ แล้วก็เนี่ยเวลาทำอย่างเงี้ยอย่าไปมุมอึ๊กอึ๊กอย่างหนึ่งสองสามปุ๊บไปเลย การเคลื่อนที่แบบ projectile ใช่ไหม แบบโค้งๆ เด็กๆประถมเรียนยัง ยังไม่เรียนมั้ง แต่ครูจำได้ครูเรียนตอนม.4 ม.4 แล้ว เจ็บคอมากแม่ตอนนี้ นี่เห็นไหม ได้น้ำชา YouTube เขาจะเก็บตังค์ฉันไหมอะ เดี๋ยวช่วยใช้ซาพีของKruMejiเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนนี้ทำได้10ขวดนะ แต่รู้สึกว่าวันนี้จะมือหนักไป เอ๊ะ ไม่พอหรือเปล่า หรือว่ามีจังหวะหก ก็ อันนี้มันเป็นขวดแบบไซส์ที่เวลาแบบพวกคาเฟ่เขาทำแบบใส่กลับบ้านอะแยกน้ำอะเขาใช้ขวดไซส์ประมาณนี้ค่ะ200 200นิดๆเนี่ย เราก็ใส่น้ำแข็ง พอใส่น้ำแข็งในแก้วเขาจะส่วนใหญ่จะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กๆใช่ไหมมันก็จะพอดี แต่ว่าของKruMejiก็จะเป็น อยากให้กินใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดใส่น้ำแข็งก้อนเล็กอะมันจะละลาย ไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำหวานแบบเผื่ออย่างนั้น คือเราอยากให้แบบว่าสามารถกระดกขวดกินได้ด้วยอะแบบจิบๆชุ่มคออย่างเงี้ย พอดีไหมแม่ พอดีไหม เรามาดูกัน โอ้ ฉันเริ่มง่วงแล้วนะ ฉันจะงี่เง่าแล้วนะ ไม่ได้ค่ะ เพื่อปากท้องนะคะ เราจะต้อง เราใส่ แต่ละขวดเท่าๆกันหน่อย แถมแหละ ประมาณ2ลิตร แต่ว่าก็จะ แถมนิดนึง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าKruMejiกลัวทำหกค่ะ เพราะว่าจังหวะเวลาเทจากหม้อใส่เหยือกอะมันชอบหก ความโก๊ะกังของดิฉันเอง ว้าว อ๋อ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดถ่ายที่บ้าน อันนี้ ก็คือผนังจะเป็นรูปวาด เพราะว่า เหงาแหละ ก็เลยนั่งวาดรูป พอนั่งวาดรูปเสร็จก็ อะไรก็ไม่รู้ แปะลงไปเลยละกันเนี่ย นี่ เวลาปิด อ๋อ ลืมบอก เวลาปิดนี่นะ นี่นะ ขวดอะเห็นป่ะ มันจะมีพื้นที่อยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราปิดไปแค่เนี้ย ถามว่ามันแน่นไหม มันแน่นนะ แต่มันยังแน่นไม่สุด ทุกครั้งที่ปิดเราจะต้องให้มันเสียง เห็นไหม มันจะลงพอดีเลย ตรงนี้นะจ๊ะ ดูไป นี่ทุกอันแล้วที่ดูปิดอย่างเงี้ยประมาณวันละ10กว่าขวดทุกวันนะคะ เรียบร้อย นี่ ชาพีชของเราทั้งหมด10ขวดนะคะ พร้อมเสิร์ฟสำหรับวันรุ่งขึ้น หลังจากนี้ทำไงก็จะไปแช่เย็น เพราะว่าถ้าไม่แช่เย็นอ่ะ เราก็กลัวมันจะเสียเนาะ อีกอย่างก็คือ มันจะทำถ้าไม่แช่เย็นนะไอตัวชาเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้น อันนี้เคยลอง <laughs> ไม่ได้ลองไปขายนะ พอดีว่าต้มไว้แล้วก็แบบว่า เอ้ย ข้ามคืนลืม ยังไม่ได้ผสมด้วย ยังไม่ได้ใส่แบบอะไรที่แบบเป็นนี่เลย มีแค่น้ำชาอย่างเดียวเลยก็ต้ม แล้วก็ดูสังเกตดูมันเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ ให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการกินชาพีที่สดชื่นนะคะ หรือว่ายังไงก็สั่งKruMejiได้นะคะ 30 บาทเท่านั้นค่ะ แทน บ๊ายบาย